ราศีกรกฎดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมชาวราศีกรกฎจะมีจังหวะดวงชะตาที่พอจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ว่าเป็นความหวังได้เป็นความชื่นใจได้เป็นความสุขได้แต่ถ้าจะให้รอว่าดีชัดๆตามจังหวะของดวงชะตาต้องหลัง2 ตุลาแต่จังหวะเดือนสิงหาตั้งแต่ต้นเดือนเริ่มจะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแก่ชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอนฟันธง แม่ฟันธงซะธงหลุดลุ่ยเลยนะ ไปโดนอะไรซะแล้วเนี่ย <laughs> ท่านที่เกิดในราศีกรกฎคงได้ชื่นใจนะ คนที่เกิดในราศีกรกฎทำไมอาจารย์ว่ามันมีเกณฑ์ที่เป็นจังหวะที่ดี ดาวบาปพระเคราะห์จร หลบเข้ามุมอับเคราะห์และทุกข์ทั้งหลาย ค่อยคลายไปเปราะหนึ่งจากวันที่23สิงหาและจากต้นสิงหานับตั้งแต่วันที่3สิงหาพุธเสริฐทับดวงชะตาจะมีโอกาสได้ยินได้เห็นได้ฟังในเรื่องดี ที่จะมีความหวังมีกำลังใจดำเนินไปในวิถีโดยเฉพาะในเวลานี้ชาวราศีกรกฎ จะมีเกณฑ์เดินทางตั้งแต่กลางกรกฎาจนถึงกลางสิงหา จะมีเดินทางไปนู่นไปนี่แต่ถ้าเกิดคุณอยู่กับที่ยังไม่ไปไหนให้ย้ายที่นอนในบ้านย้ายจุดนอนนะ จะมีจุดทำให้ขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงตามโบราณ ว่าอาทิตย์จรเข้าทับดวงชะตามีตำแหน่งเป็นมหาจักรนะ จังหวะนี้ก็จะมีโอกาสหมุนเงิน แต่ก็ยังโชคดีที่มีเงินให้หมุน เพราะฉะนั้นถ้าดูจากองค์ประกอบในประการแรกเรื่องงาน ดาวการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎดูจากรูปภาพประกอบเห็นไหม ลัคนาคือรอลิงหันอากาศอยู่ในภาพ เรือนกัมมะกอไก่หาอากาศมอม้ามอม้าสะเรือนกัมมะเรียกว่างานมีเลขอะไรเป็นเลขประจำเรือนเลข3เห็นไหมกัมมะเมษเลข3เห็นไหม นั่นคือดาวประจำเรือนงานของกรกฎคือดาวอังคาร ดาวดวงดังกล่าวนี้โคจรเข้าราศีกันดาวที่พูดเนี่ยคือดาวจรดาวเจ้าเรือนเดิมและจร กัมมะจรเข้าเรือนสหัชชะ นับตั้งแต่วันที่27กรกฎาคมที่ผ่านมามีตำแหน่งเป็นมหาจักรดาวกัมมะคืองานจรในเดือนสหัชชะแปลว่าติดต่อพบปะเปิดออกไปเจอออกไปมีโอกาสมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจตกงานใช่ไหมสมัครงานได้งานตั้งแต่27กรกฎาคมที่ผ่านมาไปตลอดถึงเดือนสิงหาขายไม่ได้เริ่มขายได้เริ่มต้นไม่ได้เริ่มต้นได้ที่ผ่านมาคุณจะเริ่มต้นติดขัดเดี๋ยวมีเรื่องพระเดี๋ยวมีเรื่องสงครามจากนี้เริ่มต้นได้แล้ว ดีแล้วนะ จะมีโอกาสที่ สามารถที่จะนำไปสู่โอกาสความสำเร็จการขยับขยายดำเนินไปให้มีมุมที่ประสบความสำเร็จในหลายสถาน อยู่ในวัยเรียนก็เริ่มคนขยันมากขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ได้ตั้งเป้าไว้เพราะมันเป็นมหาจักร เล็งเรือนสุภะเห็นไหมเล็งเรือนสุภะแปลว่าถ้ามีเป้าประสงค์และมีเป้าหมายเลิศ มีความหวังเลิศลุยยอมเหนื่อยสุดกำลังจากนี้ไปตลอดทั้งเดือนสิงหาคุณจะสำเร็จในกิจการงานหรือสิ่งที่ได้กระทำอย่างแน่นอนฟันธง ส่วนจะมากน้อยแค่ไหนต้องไปดูตามพื้นดวงเดิมต้องไปหาหมอดูดูส่วนตัวเพราะมันเป็นมีพื้นดวงที่ทุกคนแตกต่างไปไม่ว่าเกิดราศีกรกฎราศีเดียวกันทีนี้เรื่องการเงินเนี่ยจะเห็นได้ว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าทับดวงชะตาตั้งแต่กลางกรกฎาถึงจนกลางสิงหาพอวันที่17สิงหาดาวอาทิตย์จรเข้าเรือนกดุมภะการเงินเด่นขึ้นมีโอกาสได้เงินมากขึ้นผลประโยชน์ความสำเร็จรายได้เริ่มเป็นที่พึงหวังและตั้งใจตั้งแต่17สิงหาแต่ผมว่า17สิงหายังไม่ได้ต้องหลัง23สิงหาเพราะอะไรเพราะ17จนถึง22ดาวอาทิตย์ยกเข้าเรือนกดุมภะมันยังมีสภาวะนะ มีสภาวะที่ยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าไปเจอราหูเล็ง แต่พอหลังวันที่23สิงหาเสายกมาร่วมราหูก็ผ่าจากการเล็งเนี่ยไปอ้าวพวกมาแล้ว พระเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นพระราหูอยู่กลุ่มตัวนี้เล็งเรือนการเงินก็บั่นทอนให้มีรายจ่ายต่อเนื่องมีภาระหนี้สินรายจ่ายแต่พอพระเสาร์จรเข้ามาหลังวันที่23สิงหาเนี่ยพระราหูเลข8ก็พวกกันไงอ้าวเกิดมาเหรอไม่ผ่านไปมีแวะมาหาเราอ่ะแวะมาหา แปลว่าหลัง23สิงหาเงินทองเริ่มเข้านะนี่คือจุดจังหวะที่อาจารย์วิเคราะห์จากประสบการณ์ทางโหรเพราะฉะนั้นสภาพทางการเงินพอจะลืมตาอ้าปากก็ต้องหลัง23สิงหาเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือน นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ ความรักสภาพแห่งความรักและครอบครัวเนี่ยมันดูงี้ครับคือดูว่าหนึ่งคนโสดคนโสดก็ให้โสดต่อไปอย่าเพิ่งไปมีใครเพราะมีแล้วจะปวดหัวคือคุณอย่าไปเชื่อนะโสดไปทำไมนะมีผัวดีกว่านะ อันเนี้ยคิดผิดคือตอนที่เราไม่มีใครเนี่ยนะ จะทุกข์หรือสุขจะทำอะไรจะขยับซ้ายขยับขวาเราสบายใจเราทำได้แต่เลยทันทีคุณจะแก้ผ้าเดินทงๆในบ้านคุณจะทำอะไรได้หมดเลยแต่พอคุณมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะตดเหม็น เสื้อไม่เก็บโอ้มันมีเหมือนมีแม่อาจารย์ว่ามันเยอะมันไม่อิสระเหมือนคนโสดหรอก อาจารย์เป็นคนโสดใช่ไหมโคตรสบายเลยถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีความเกรงอกเกรงใจมันจะต้องยอมกันโกรธเลยยอมง้อกันขัดอกขัดใจมันแต่ถ้าเกิดว่าเหงาเหงาก็ดู Netflix เนี่ยดูนู่นดูนี่นะเปิดมาดูอาจารย์ไลฟ์สดก็หายเหงาแล้ว คุณถ่ายหน้าจอ108,000ประการแล้วคุณเลือกเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเกิดคุณทะเลาะกับไอ้คนที่คุณชอบหรือคุณเป็นแฟนกันคุณอ่ะคุณเปลี่ยนช่องได้ไหมล่ะ <laughs> คุณเปลี่ยนไม่ได้คุณเปลี่ยนชะตาขาดเลย <laughs> เห็นไหมโธ่นี่แหละความเป็นจริงคนผ่านชีวิตจะบอกให้ฟังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดดีๆนะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ใครมีครอบครัวแล้ว คู่รักคนรักของคุณมีเกณฑ์ป่วยเจ็บไม่สบาย ชวนกันดูแลสุขภาพหน่อยโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนสิงหาจนถึงปลายปีเลยนะ มันจะมาจากกระดูกและฟันบอกได้เลยพยากรณ์ล่วงหน้า เอาละครับกรกฎก็มีมุมบริบทแต่อย่างเงี้ยงานเงินความรักว่างานเนี่ยตะลุยไปได้เลยมันเปิดโอกาสให้คุณตะลุยได้แล้วแล้วมันจะเกิดผลสำเร็จเชิงสำเร็จดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมาแน่นอน ตั้งแต่27กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ แล้วถ้าเกิดเด่นชัดโดดเด่นที่สุดเนี่ย จนถึงวันที่11กันยาเนี่ยลุยเต็มที่สุดกำลังเห็นผลแน่เรื่องเงินก็ดีหลัง22 23สิงหาเข้าใจไหม นี่แหละ ก็ให้เข้าใจตามนี้เรื่องความรักก็ดังที่ได้ทักแล้วได้พูดไป มันราศีกรกฎเนี่ยถ้าจะดูแล้วว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างช่วงนี้ ดาวอาทิตย์จรทับลัคนาราศีเกิด เดินทางสิครับไปไหว้พระไปทำบุญคุณเคยไปไหมล่ะแต่ก่อนเนี่ยตอนที่อาจารย์ยังลำบากนะอาจารย์ก็จะไปตะเวนไหว้พระ อยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองถ้าอ่างทองก็ไปไหว้หลวงพ่อพระขุนอินทประมูลหลวงพ่อพระนอน นะ สิงห์บุรีพระนอนจักรีนะอยุธยาพระนอนป่าโมกหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง นะหลวงพ่อพระมงคลบพิตรเนี่ยไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ตะเวนไปวัดโพวัดเชตุพนไปไหว้พระศรีสักมุนีวัดสุทัศน์นะคือเราอย่าไปมองเป็นปัญหาในเรื่องที่มันเกิดขึ้นวงการสงฆ์แล้วทำลายโอกาสในการที่เราจะไปทาบแตะกับบุญและมงคลตามงคลใจมงคลจิตวันนี้ทุกวัด เงียบเหงาเลยคุณเคยไปวัดแคสุพรรณคุณก็ไปเพราะท่านไม่ได้มีข่าวท่านไม่มีประเด็นปัญหาอะไร คุณอยากไปวัดไหนคุณก็ไป เดิมคุณมีอันนั้นเป็นที่พึ่งพาทางจิตพึ่งพาทางใจอยู่ไม่ใช่เหรอพอมีประเด็นทางพระคุณห่างวัดกันเลยเหรอ แสดงว่าเนี่ยแหละเอากระแสเอาเรื่องมาทำลายศรัทธาและโอกาสในบุญแห่งตนแล้วต่อไปคุณจะเอาอะไรมาเป็นผล ยาก อาจารย์บอกเลยจากนี้ยากแล้ว คุณก็จะคนจนหนทางนะอันนี้บอกกล่าวให้รู้กันเอาไว้นะครับราศีกรกฎ ต้องมีเหรียญพระราหู ปาฏิหาริย์ดวงชะตามีเอาไว้ก็มาติดตัว มีรุ่นไหนบ้างล่ะที่อาจารย์เคยสร้างคุณแล้วมาติดตัว ช่วงนี้ต้องมีเอาไว้นะไว้เป็นมงคลระลึกว่าผู้สร้างเขาสร้างโดยศรัทธาผู้สร้างเขาสร้างด้วยความตั้งใจผู้สร้างเขาสร้างด้วยบุญกิริยาผู้สร้างเขาสร้างโดยระยะทรัพย์เจ็ดแล้วก็ใช้สีพึ่งโหราธิบดีเนี่ยสีปากจะเจรจางานใช่ไหมสมัครงานใช่ไหมค้าขายไลฟ์สดขายของนี่ต้องมีของสีปาก นี่สุดยอดสีพึ่งหลวงปู่ศิลาเสกมียันของท่านอยู่หลังตลับด้วยรวยล้านล้านของปู่ศิลาท่านเมตตาอาจารย์ทำหนังสือนะไม่ใช่ไปมั่วๆนะ ทำหนังสือไปหาหลวงปู่ศิลา ที่ธรรมอุทยานว่าขอเอากระทะสีพึ่งไปให้หลวงปู่อธิษฐานเสกนะท่านแล้วก็มีหนังสือตอบรับอาจารย์มีหนังสือนะไม่ใช่ว่าเอาไปมั่วๆพิธีไม่ใช่นะเนี่ยสีพึ่งอสุรินทราหูมีไว้นะติดต่อที่รายดีแอดฤดูปักถ้าอยากจะบูชา